สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official นะคะ สวัสดีวันมาฆบูชานะคะ ตอนเช้าๆ แม่ใหญ่ใหม่ก็มาตัดต้นไม้ค่ะ ตัดต้นตอที่จะเคลียร์ทำเป็นทางเดินเพื่อสุขภาพนะคะ ทำไว้ในสวนนะคะ ไว้เดินออกกำลังกายค่ะ มันเป็นต้น อันนี้เป็นต้นดอกปีบค่ะ ต้นกาสะลองนะคะ เราก็ตัดตอ ตัดตอ ตัดพวกเถาวัลย์อะไร เดี๋ยวเดินแล้วจะสะดุดล้มค่ะ นี่เป็นต้นเพกาค่ะ มันขึ้นง่าย มันเอามาปลูกตอนแรกสองต้นเองค่ะ ต้นบักเพกา ต้นลิ้นฟ้านะคะ เอาที่เขากินกับลาบที่มันขมขมหน่อยๆ ก็เอามานิดเดียว พอมันมีลูกมีผลนะคะ มันแตก มันก็ปลิวไปทั่วสวน ไอ้เพกาหรือลิ้นฟ้านะคะ สรรพคุณมีประโยชน์ค่ะ นี่ มันก็ปลิวไปจากหนึ่งต้นก็เป็นร้อยๆ ต้นเลย เพราะว่าลูกมันเยอะ บางทีเรากินไม่ทันค่ะนี่ มันก็จะปลิวไปทั่วสวน เกิดทั่วสวนเลยค่ะเนี่ย <laughs> เต็มสวนเลยนะคะ สอง สาม นั่น เรียบร้อย เยอะเลย เกิดเพียบเลย มีตอ ดอกปีบ แล้วก็ต้นกระถินค่ะ สภาพสวนค่ะ เฮ็ดได้หลายเติบแล้ว มื้อนี้เฮ็ดได้หลายเติบแล้วนี่ อันนี้แฟนมาซอยขุดให้ก็เลยได้หลายค่ะ ก่อนเพิ่นสิไปสวนข้างนอกนะคะ เพิ่นก็มาซอยขุด อันนี้ขุดไว้ให้แล้ว เหลือแต่ให้เฮากวาดแล้วก็สุม เพิ่นบอกว่าให้สุมใส่ตอนี่ค่ะ ตอบักม่วงเก่าค่ะ นี่ตอมะม่วงเก่านะคะ อันนั้นเครือลางจืดค่ะ นู้นลางจืด งามหลาย ขึ้นดอกสีม่วงๆ นะคะ ไปแล้ว เพิ่นไปเฮ็ดสวนนอก ข้างนอกแล้ว แม่ใหญ่ใหม่ก็อีกเคลียร์ให้เรียบร้อยหน่อยหนึ่ง พอเมื่อยได้เหงื่อแล้วค่ะ ได้เหงื่อแล้ว อันถอดเสื้อกันหนาวแล้ว ฮ้อนแล้ว นี่ค่ะทุกคน ได้หนึ่งส่วนค่ะ เหลืออีกสามส่วน ค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆทำไปค่ะ วันละเล็กละน้อย เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จ อันมื้อก่อนนี่แม่ใหญ่ใหม่ปลูกตะไคร้ไว้ เบิ่งผลงานตะไคร้ข่อย แทงขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเด้นี่ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้าที่แม่ใหญ่ใหม่ปลูกตะไคร้ค่ะนี่ ใส่เข่งไว้ เราก็จะได้สองชั้นเด้ ได้สองชั้น เพราะว่าหดน้ำตะไคร้ก็ บักเขียบก็สิได้กินนำ <laughs> ได้กินน้ำนำนะคะ เมื่อเช้านี้ก็รดแล้ว งานแล้วค่ะทุกคน มะยงชิดข่อย มะยงชิดน้อยข่อย โอ้ ได้แดดลำไรอยู่ ได้แดดลำไร มีแดดเข้ามาอยู่ ย่านเพิ่นบ่ได้แดด นี่ค่ะ เห็นหมาก เหลือกระท้อนค่ะ กระท้อนยังบ่ออกดอกปานใดนะคะ อุ้ย หอมพี่น้อง หอมดอกส้มโอ อันนี้ส้มโอขาวแตงกวาค่ะ ส้มโอขาวแตงกวา อันแม่ใหญ่ใหม่เอามาเอาเครือออก นี่ เครือคุ้มที่แรกปีกายนี่บ่ได้กินเลย ได้กินสองหมาก อันนี้เริ่มออกช่อแล้วค่ะ อุ้ย ช่อสวย สวยงามเลยค่ะนี่ อันนี้เป็นขาวแตงกวานะคะ ขาวแตงกวา มีลูกน้อยๆอยู่ตรงนี้หนึ่งลูกนะคะ นี่ ขาวแตงกวาค่ะพี่น้อง ส้มโอก็ออกดอก ปีนี้ผลผลิตของไอ้ผลไม้ดีจังค่ะ ออกดอกออกช่อทุกต้นเลยนะคะ โดยเฉพาะมะม่วง แต่อินทผลัมนี่ยังนะคะ ยังเงียบกริบอยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงหลังบ้านค่ะ หลังบ้านเนี่ยนะคะ จำบ่ได้คือกันว่าเป็นบักม่วงหยังค่ะพี่น้อง <laughs> แต่มีสองกิ่งนะคะทุกคน อันกิ่งข้างล่าง กิ่งล่างนี่จะจำได้อยู่ว่าเป็นลิ้นงูค่ะ อันนี้คือเป็นมะม่วงลิ้นงู เพราะว่าเราลูกสาวคนเล็กชอบลิ้นงู ก็เลยเอาลิ้นงูมาเสียบยอดใส่สามต้นเลย ต้นฝั่งโน้นต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนี้ แล้วก็ต้นฝั่งโน้นค่ะ ต้นฝั่งโน้น แต่อันนี้เป็นโชคอนันต์ เป็นตลอดปี อันนี้ได้กินตลอดค่ะ นี่ ต้นนี้ก็ทำไว้ ลิ้นงู ทำไว้เหมือนกันนะคะ น่าจะผสมกับแรดหรือเปล่า กิ่งนี้ค่ะ กิ่งนี้เป็นกิ่งทาบกิ่ง กิ่งนี้จะเป็นลิ้นงูแต่ยังไม่เป็นช่อ เครือคลุมค่ะ นี่ค่ะ รอยเราเสียบ รอยเราเสียบตรงนี้ค่ะ แม่ใหญ่ใหม่เอามาเสียบเป็นสองสายพันธุ์นะคะ ต้นนี้ อันนี้พันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ออกช่อแล้ว ฝั่งนี้ออกช่อแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือท้ายสวนในบ้านนะคะ หลังสวนแม่ใหญ่ใหม่ค่ะ นี่ ผลงานชื่นชม ดีใจ เดี๋ยวย้ายก่อน เปิดใส่แต่เช้าแล้วค่ะ เปิดน้ำใส่แต่เช้าแล้วนะคะ ส้มโอ อันนี้เป็นทับทิมสยาม จะเป็นปีแรกค่ะทุกคน ข่อยสิได้กินแล้ว นี่ออกดอก ออกดอกแล้ว ออกดอกแล้ว นี่ ทับทิมสยามค่ะ มีช่อดอกแล้วนะคะ นี่ มีช่อดอกแล้ว ข่อยดีใจหลาย ทับทิมสยามเป็นส้มโอ ลูกสาวข่อยมักกินไหมคะพี่น้อง โอ้ย น้ำมันหกตรงนี้ มันไหลเยอะเกินไป ปิด ปิด ลูกสาวหล่าข่อยมักค่ะ นี่ ออกช่อแล้ว อันไหนลูกๆ ที่เราชอบกินเราก็จะปลูกไว้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ